สวัสดีครับผมโน๊ต บีพี วันนี้วันที่สามกับกิจกรรมสวนเงาบุปผาปริศนาจะเป็นอะไร ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือต้องกดข้ามไปอีกวันหนึ่งประมาณแปดโมงถึงเที่ยงใช่ไหมนี่ทั้งสองมาตรงเวลาซะจริงอันเนี้ยคือได้ละปริศนาของวันนี้คือเกาะเกี่ยวขนนกมรกตดอกไม้บานสะพรั่งทั้งสองจะให้คำตอบแบบไหนกันนะโอ้สวยนะเนี่ยสีเขียวเน้นสีเขียวเน้นดอกสีฟ้ากับมีดอกส้มๆเหลืองๆอันนึงอันนี้จะเป็นกิจกันตัวนี้ดูกฎปริศนาให้เวลาหนึ่งนาทีในการคิดเองถ้าอยากท้าทายตัวเองก็ต้องลองดูเองไอ้สองดอกเนี่ยมันน่าจะเป็นดอกต่ำอันนี้ดอกกลางดอกสูงเออดูจากระดับดอกข้างๆเขียวๆไหนอ่ะมันมีสีเขียวๆสองอันอ่ะเป็นเขียวๆแล้วมีจุดแดงๆก็น่าจะเป็นอันนี้ฉากดอกไม้อันนี้อ่าใช่หน้าซ้ายเป็นดอกอะไรหน้าซ้ายน่าจะเป็นดอกสีฟ้าดอกฟ้าต่ำฟ้านี้ดอกสั้นอ่าใช่ถ้าใครขี้เกียจก็ดูเฉลยแล้วกันนะเดี๋ยวนี้ผมจะลองแบบไม่ดูเฉลยหน้ากลางเหรอถ้าหน้ากลางน่าจะเป็นอันนี้ดอกฟ้าไม่ใช่ดอกฟ้ามันเป็นดอกนี้นี่แต่เป็นดอกกลางปึ๊บดอกหน้าหน้าอันนี้น่าจะเป็นหน้าซ้ายเอ้ยอันนี้หน้าขวาเป็นดอกเหมือนอันแรกแล้วเป็นดอกต่ำเอ้ยลืมเปลี่ยนหน้าขวาก็คือดอกอันนี้แต่เป็นดอกต่ำดอกสั้นต่อไปหลังซ้ายหลังซ้ายน่าจะเป็นอันนี้ดอกส้มๆตูมๆแล้วเป็นน่าจะเป็นระดับกลางอันไหนอ่ะอันนี้เหรอคิดว่าน่าจะใช่ปึ๊บต่อไปหลังกลางหลังกลางน่าจะเป็นดอกอันนี้เหมือนกันออกขาวๆแต่เป็นดอกสูงอันนี้แล้วดอกสูงน่าจะใช่หลังขวาเป็นดอกด้านหนึ่งเป็นสีม่วงด้านหนึ่งเป็นสีฟ้าปะแล้วเป็นน่าจะเป็นดอกกลางอันนี้ดอกกลางปึ๊บลองดูสิเฮ้ยยะฉลาด <laughs>
카즈하가 오늘 고카센 광장에서 우리 기다린다고 했으니까 빨리 만나러 가자.
อ้าว มีเนื้อ เรื่องเฉย แล้ววันนี้ก็ปลดล็อกเนื้อเรื่องใหม่ใช่ไหมฉากที่สี่ไพมอนก็เลยบอกว่ารีบไปดูคาซึฮะกันเถอะแล้วก็กด เอฟ ห้า เพื่อรับรางวัลชิงได้กระถางวันสุดท้ายก็พรุ่งนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ